สวัสดีครับ ผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผม วันนี้ผมเอา Toyota Alphard นะครับผมคันนี้บอกก่อนเลยครับว่าเป็นรถของดาราท่านหนึ่งนะครับผมแต่ผมไม่ออกชื่อ ใครอยากจะรู้ว่าเป็นรถของพี่ท่านใด ลองโทรเข้ามาสอบถามดูนะครับผม วันนี้ผมเอา Toyota Alphard ปี ศูนย์เก้า นะฮะจด ศูนย์เก้า เลย ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโล บุ๊กกุญแจสำรองครบเลยนะฮะรถสวยๆเลยนะครับ คันนี้ภายในสวยมากๆครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมราคาเปิดไปแล้วครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผมราคานี้ใครอยากได้ รีบโอนมัดจำมาช้าอดด้วยนะครับผมรถคันนี้ตามผมมาคุยรายละเอียดข้างในดีกว่าตามมาครับ เอาละครับผมมาดูนะฮะ Toyota Alphard นะครับผมคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว V รถวิ่งมาตอนนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับภายในสวยมากๆครับผมภายในเนี่ยผมบอกก่อนนะภายในเนี่ยผมเอาไปบิ้วมาแล้วนะฮะเบาะบางตัวเนี่ยอาจจะมีขาดบ้างนะครับผมนะผมอันนี้คือผมพูดความจริงนะฮะไม่ได้ว่ามาหมกเม็ดกันนะฮะบางตัวเนี่ยปีกเบาะเนี่ยก็คือมันขาดบ้างเพราะปีกเบาะบางส่วนเนี่ยนะมันถูกกางเกงยีนหรือว่ามันถูกการสัมผัสเยอะเกินไปนะฮะมันก็มีขาดบ้างหรือว่ามันมีถลอกบ้างสีล่อนบ้างนะครับผมผมก็เลยเอาไปบิ้วไปเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะเพื่อความสวยงามนะฮะเวลาลูกค้ามาดูหรือว่าลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี นะฮะมาซื้อก็จะได้พร้อมที่จะรับรถไปได้เลยนะคันนี้ก็ผมก็บิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับบิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม memory เบาะหรือว่าหน่วยความจำของเบาะเนี่ยสามจุดด้วยกันนะฝั่งเฉพาะคนขับนะฝั่งด้านซ้ายคนนั่งเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าธรรมดา พร้อมกับปุ่ม push start นะฮะกุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมมีให้ สอง ดอกพร้อมกับคู่มือการใช้งาน พวงมาลัยครับผมนี่เป็นลายไม้พวงมาลัยค่อนข้างสภาพค่อนข้างดี จะมี multifunction คอนโซลตรงกลางก็จะมีเปลือกสีไม้ค่อนข้างที่สภาพดี หน้าจอเนี่ยลูกค้าได้ไปเปลี่ยนมาแล้วเป็นของ Pioneer หน้าจอเป็นระบบ Android นะฮะพร้อมกับกล้องถอยหลังนะฮะเพราะว่าเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้มาเพื่อที่จะใส่กล้องถอยหลัง เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่ติดกับรถมาเนี่ยคันนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังมา ถ้าเป็นตัวของมันเดิมนะแอร์นะครับผมจะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายและขวาแล้วนะฮะอุณหภูมิแยกกันแรงลมใช้ด้วยกันนะระบบเกียร์ออโต้นะครับเล่นแบบ Tiptronic ได้นะครับผมด้านในครับสะอาดสะอ้านนะครับผมภายในก็จะเป็นสี เบจด้านบนหลังคานะฮะจะเป็นผ้านะครับผมสะอาดสะอ้านครับผมหลังคาที่มีสลูปสองท่อนนะฮะด้านตรงฝั่งคนขับเนี่ยนะครับจะเปิดรับแค่แสงแดดได้อย่างเดียวไม่สามารถที่จะเปิดรับลมได้ห้องผู้โดยสารครับจะเป็นเบาะเลื่อนเอานะฮะไม่ใช่เบาะไฟฟ้า ด้านตรงคนขับนะฮะลูกค้าเนี่ยนะครับได้ไปใส่หัวหมอนมานะครับเป็นหน้าจอจะเอาไว้แต่ดูหนังฟังเพลงนะครับผมได้นะครับหัวหมอนนะครับผมนี่ครับลูกค้าไปใส่มานะครับสองหัวนะฮะผมนี่ครับหัวที่อยู่ตรงหลังข้างหลังผมเนี่ยหนึ่งหัวนะฮะที่ไปเปลี่ยนหัวหมอนมาใหม่นะครับเป็นหน้าจอกะอีกหัวหนึ่งนะฮะ อยู่ตรงด้านคนขับนะฮะนี่ครับเบาะคนขับนะครับผมประตูจะเป็นประตูสไลด์ทั้งสองด้านเบาะนะฮะจะใช้รางเลื่อนเอานะฮะใช้มือนะฮะไม่ใช่ตัวไฟฟ้านะฮะเดินหน้าถอยหลังไม่ใช่ไฟฟ้านะใช้มือหมดเลยด้านบนนะฮะจะมีอุณหภูมินะฮะแยกนะฮะจากด้านหน้านะฮะสามารถปรับอุณหภูมิด้วยตัวเองไม่ต้องรอจากด้านหน้านะครับภายในก็สะอาดสะอ้านดีนะครับผมเป็นเบาะสามแถวนะครับผมอยู่ครบหมดนะครับหัวหมอนนะฮะส่วนหัวหมอนเดิมหัวหมอนเก่านะครับยังอยู่ให้นะหัวหมอนเดิมหัวหมอนอันเก่านะสองหัวนะฮะยังยังยังมีติดรถให้อยู่นะฮะยังอยู่ครบหมดนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาดูด้านหลังกับหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าครับตามมาครับเอาเราผมมาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็สภาพเก็บงานอะไรเรียบร้อยมาหมดแล้วก็คือหมายถึงว่าผมบิ้วนะฮะหรือว่าเอาไปเข้าสปาขัดสีชวีวันมาเรียบร้อยแล้วครับสภาพก็ค่อนข้างที่จะวิ่งเลยใหม่เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะรถพร้อมๆนะฮะอยากมาดูรถพร้อมๆตอนนี้ผมทำให้พร้อมเรียบร้อยแล้วด้านหลังก็จะลูกค้าก็ไปใส่กล้องถอยหลังมานะฮะแล้วก็มี park sensor นะครับรอบคันเลยมาดูด้านท้ายกันบ้างครับ <coughs> นะฮะคันนี้นะฮะฝากระโปรงนะฮะยังใช้ manual อยู่นะครับเพราะว่าเป็นกระบอกโช้คเล็กนะครับผมนะฝาท้ายก็ใช้ manual ก็หมายถึงว่าใช้มือเปิดปิดนั่นเองนะครับผมเบาะนะฮะเต็มหมดนะครับผมหัวหัวหมอนอยู่ครบหมดนะครับสภาพมาดูหัวนุ่งหัวน็อตครับหัวน็อตนะครับผมด้านท้ายนะฮะมีการแกะไปทำสีนะครับผมหัวน็อตด้านท้ายนะครับผมฝาท้ายเป็นฝาเดิมแต่ว่าถอดนะฮะเอาไปทำสีมานะฮะฝาท้ายนะบอกก่อนเลยนะครับผมฝาท้ายนะฮะหัวน็อตมีรอยแกะออกไปนะฮะรอยซิลิโคนนะฮะมีรอยแซะออกไปนะฮะรอยซิลิโคนนะครับเป็นรอยแนวยามใหม่นะครับนี่ครับฝากระโปรงนะผมสันนิษฐานว่าเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะถอยนะฮะแล้วก็อาจจะชนอะไรบางอย่างอยู่ด้านท้ายทำให้ฝากระโปรงเนี่ยบุบนะฮะเลยต้องแกะนะฮะรอยแนวยาเพื่อไปเคาะนะฮะรอยบุบขึ้นมาแล้วก็ทำสีนะครับผมนะฮะรอยแนวท้ายนะฮะส่วนตัวถังนะฮะตัวถังคือคือโครงโครงรถนะฮะเดิมๆครับรอยแนวยามรอยเม็ดอาร์คเดิมๆครับย้ำนะฮะอาจจะเคยซ่อมฝากระโปรงมานะฮะแต่ว่าเป็นฝากระโปรงท้ายเดิมนะฮะตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะแต่ว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนเพราะว่าตัวโครงนะไม่ว่าจะเป็นตัว รอยเม็ดอาร์ครอยไฟฟ้าท่านยังอยู่ครบหมดนะครับผมเดี๋ยวตามผมไปดูด้านหน้าต่อครับ เอาละผมด้านหน้านะครับผมมาดูครับด้านหน้าเป็นห้องเครื่องที่ล้างและบิ้วมาเรียบร้อยนะครับห้องเครื่องก็สภาพที่จะใสนะครับผมนะฮะรอยของน้ำมุงน้ำมันเยิ้มเนี่ยไม่มีให้เห็นแน่นอนครับผมเพราะว่านะฮะมาผ่านการนะบิ้วจาก Breyton Sure ผ่านการบำรุงดูแลรักษาเรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะครับผมนะหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่มีรอยแกะนะครับผมเป็นหัวน็อตเดิมๆคำว่าโตโยต้าปั๊มนะฮะติดภายในฝากระโปรงนะฮะยังอยู่นะฮะสติ๊กเกอร์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะยังอยู่ครบหมดเลยฮะรอยแนวยาซิลิโคนเดิมๆครับนี่ครับฝากระโปรงนะฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นส่วนที่รับแรงกระแทกด้านหน้าก่อนชาวบ้านเขาเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า และก็ฝากระโปรงครับนะฮะให้ดูหัวน็อตเป็นหลักเลยนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดก็แสดงว่าด้านหน้าเนี่ยนะค่อนข้าง แปดสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนแล้วก็มาดูคานต่อเลยครับคานก็เป็นคานเดิมๆนะฮะนี่ครับพลาสติกสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานเดิมๆแผงกันชนความร้อนเดิมๆหัวน็อตแก้มซ้ายและขวาครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดออกเดิมๆนะครับผมไฟหน้าครับผมขาวใสนวลเหมือนเดิมนะกันชนหน้านะครับขอบชิดติดดีแน่นรอยห่างระหว่างนะฮะกันชนหน้ากับตัวแก้มนะครับนะชิดติดเสมอกันเป๊ะเลยนะครับผมไฟสปอตไลท์นะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมคันนี้นะสภาพนะฮะอย่างที่ผมรายงานไปเรียบร้อยนะครับนะฮะมีนะตำหนิอยู่ฝาท้ายนะครับผมฝาท้ายเนี่ยลูกค้าอาจจะไปซ่อมสีมานะฮะฝาท้ายอาจจะถอยชนวัตถุอะไรบางอย่างนั่นเองแต่ว่าเป็นฝาท้ายเดิมนะฮะบอกก่อนเลยเป็นฝาท้ายเดิมนะครับอ้าวนะราคานะฮะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับราคานี้นะครับผมมีรับประกันนะฮะหลังการขายให้นะครับ หนึ่งหมื่น กิโลหรือว่าหนึ่งปีนะฮะให้นะครับผมนะฮะสำหรับรถคันนี้ถ้าใครอยากจะหารถครอบครัวนะฮะราคาไม่ถึงล้านนะครับผมเป็น Toyota Alphard นะครับผมราคาคันนี้นะครับผมว่านะฮะน่าใช้มากๆครับผมนะน่าใช้มากๆนะครับผมถ้าคนนะฮะไม่ติดใจตรงที่ว่าครับเจ้าของเดิมนะฮะถอยไปชนอะไรบางอย่างมานิดเล็กนิดเดียวเองนะครับผมแค่นั้นเองครับคันนี้นะฮะโดยสภาพโดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับสภาพโดยรวมคือไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับผมนะฮะอย่าลืมนะฮะกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามไว้นะครับมีอะไรผมไม่เคยปิดบังครับพูดกันตรงๆขายกันตรงนะฮะคนซื้อสบายใจคนขายก็สบายใจนะครับผมนะแล้วก็ได้รับประกันหลังการขายจากโชว์รูม Breyton Sure นะไม่ว่าจะเป็นชนหนักนะฮะจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถนะครับผมแล้วก็รับประกันนะครับผมเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือรับประกันหลังการขายให้ หนึ่งหมื่น โลหนึ่งปีให้พร้อมครับนี่ครับเป็นยังไงบ้างครับนะครับอย่าลืมนะกดติดตามไว้เลยครับไม่เสียแรงเปล่าแน่นอนไม่เสียแรงตามติดตามผมแน่นอนครับวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับผม